จะเบิ่งว่ามันอ่าบ่ว้ายอ่าแล้ว อ่าแล้วจ้า หอยอ้าหอยอวบๆจ้าฉันผัดด้วยฉันแกงแล้วบัดนี้ น้ำขึ้นหลายเลย <laughs> เพิ่นนัวเนาะค่ะเนาะปรุงแล้วน้ำจะนัวๆหอมโหระพาเนาะ หอยเล็บม้าหอยทรายหอยกาบกี้หอยแครงน้ำจืดมาจากเขื่อนลำปาวด้วยค่ะอุ้ยอวบๆอยู่ดินี่ ไหนเนี่ยดูเนื้อมันก่อนแน่ จิ้มๆก็ถือว่าแซ่บอยู่เนาะค่ะ น้ำเพิ่นนัวเนาะค่ะเนาะปรุงแล้วน้ำจะนัวๆหอมโหระพาเนาะ หอยจ้าหอยลุงกำนันเอาหอยมาฝากจากเขื่อนลำปาว เราจะผัดหอยกันจ้า จะหอยหยังเด้อค่ะหอยเล็บหมาหอยกาบหมาหอยกิบกี่หอยแข้งน้ำจืดหรือหยังเด้อค่ะเด้อ
หอยกิ๊บกี้
หอยกิบกี่ผัดโหระพากันจ้า เดี๋ยวบุรีกระทะฉันเด้อ กระทะพันปีฉันได้เลย ผัดดีดีใบเก่าๆม่อมๆเนี่ย ตั้งกระทะใส่น้ำมันจ้า ตามด้วยพริกกระเทียมจ้าวันนี้ใส่พริกแห้งค่ะ พริกหอมแล้วกระเทียมหอมแล้ว หอยจ้า หอยลงไป เติมน้ำจ้า เนี่ย ของจริง ของจริงค่ะ ฮึดฮัดฮึดฮัด แล้วจ้าเริ่มอ้าแล้ว พอพัดหอยเราเห็นมันอ้านี่ดีใจดีใจเลย ค่ะให้นั่งอ้าค่ะบัดนี้ ปิดฝาไว้ปิดฝาไว้ จะเบิ่งว่ามันอ้าบ่ว้ายอ้าแล้ว อ้าแล้วจ้า เนื้อหลายบ่สูงอุ้ยเนื้ออวบอยู่เด้ นี่อ้าแล้วเนื้ออวบอยู่เนื้ออวบอยู่ แต่ว่าอ้าจังสีเขาจะปรุงรสได้ค่ะ รสดีจ้า น้ำตาลจ้า ปรุงรสตามมักเลยเด้อ น้ำมันหอย ผัดหอยต้องใส่น้ำมันหอยค่ะ ใส่ลงไป เอาลุง ลุงล้างโหระพาให้แน่ ใส่ลงก่อน พยายามสิอ้าทุกโต ตรงไหน เอาฉันผัดหรือฉันแกงละบัดนี้ น้ำขึ้นหลายเถอะ <laughs> อุ้ย อ้าอวบเลยค่ะ เบิ่งแหน่หอย หอยอ้าๆ หอยอวบๆ จ้า ลุงจ๋า โหระพา ลืมล้างโหระพา อ้าทุกตัวจ้ะลุง <coughs> อ้าทุกตัว อวบทุกตัวจ้า ขนาดว่าบ่ได้สดๆ ได้เลยค่ะ ฟรีซมา ฟรีซมาแล้วก็มาละลายน้ำแข็งเนาะ หอมค่ะ หอมนัว เอิ้นแกงหอยซะเนาะ เดี๋ยวให้ลุงล้างโหระพาให้ ฉันซิมกันบ่เนี่ย เอาฝนสิตกบ่ เอาฝนสิตกค่ะ <coughs> ผัดหอยนี่จังได๋ก็แซ่บเนาะ เพราะมันมีความนัวในตัวเพิ่นเองอยู่แล้ว ตบตูดน้ำปลาจักหน่อย <coughs> สุกแล้วเด้อค่ะ สุกแล้วนี่ ก็ใส่โหระพาเบิ่งแหน่ ดีตะนาย ทุกตัว โหระพาลงเลยลุง ลงเลยค่ะ โอเค จ้า นี่ ผัดโหระพาหอมๆ จ้า ผัดง่ายๆ ค่ะ ผู้ใดมักใส่พริกเผาก็ตามใจเลยเด้อค่ะ อันนี้ก็ใส่ผัดแบบนี้ ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว สเต็ปต่อไปไฟก็สิดับค่ะบ้านนี้ <laughs> โอเค เรียบร้อยแล้วจ้า ผัดหอย ผัดหอย ผัดหอยจากเขื่อนลำปาวจ้า เสร็จแล้วเด้อค่ะ ผัดหอยค่ะ หอยจากเขื่อนลำปาวค่ะ อาจจะเป็นหอยเล็บม้าเนาะค่ะ เขาเจ้าเอิ้นเนาะ หอยกาบกี้หรือว่าหอยแครงน้ำจืดเด้อค่ะ โอเคค่ะ ฝนก็ตกบึมๆ ลงมา พวกเนี้ย หอยอวบๆ ค่ะ มาค่ะ กินผัดหอยนำกันจ้า อีหล่าสิซิม อุ้ย อวบๆ อยู่ดินี่ อวบไหม บางอันเนื้อมันก็หลุดออกแล้วลูก หลุดออกอยู่ตรงก้นกระทะ ได้ไหม ไหนได้ไหม <laughs> ซ้ำหอยเหรอเนาะ <laughs> ซ้ำหอยหน่อยเห็นไหมนะ ไหนเนี่ยดูเนื้อมันก่อนแน่ จิ้มจิ้ม ของลุง
กระทะหน้าเนี่ยก็ต้อง
ของลุงเป็นไงเนื้อมัน
ลุงไวมาก
ไหนเนื้อมันอยู่ไหน
นี่ครับ
<laughs> ตัวน้อยๆ ถือว่าอวบเนาะ
เมื่อกี้เรา เตรียมไป
เตรียมโหระพานานไปหน่อยพอมันเริ่มอ้าแล้วเราใส่โหระพาเลยเพราะแม่ก็รีบปรุงแล้วเนาะเพราะฉะนั้นถ้าผัดเดี๋ยวครั้งหน้าผัดให้เร็วกว่านี้ แซ่บปะ แซ่บอยู่เนาะมันนัวเนาะ
เดี๋ยวมันจะอวบกว่านี้จะอ้วนกว่านี้
มันจะอ้วนกว่านี้ ลุงบอกจากประสบการณ์ของลุงอย่าไปผัดเขานาน นี่อันนี้มันผอมลงนิดนึงค่ะเดี๋ยวครั้งหน้าเอาใหม่ ก็ถือว่าแซ่บอยู่เนาะค่ะ น้ำเพิ่นนัวเนาะค่ะเนาะปรุงแล้วน้ำจะนัวๆหอมโหระพาเนาะ ผัดหอยค่ะไม่รู้เรียกหอยอะไรจริงๆอะลุงเรียกหอยอะไรอะ หอยเล็บม้าหรือเปล่าเนาะหอยเล็บม้าหอยทรายหอยกาบกี้หอยแครงน้ำจืดแต่ว่าได้มาจากเขื่อนลำปาวด้วยค่ะสิมีหลายเป็นอยู่เขื่อนลำปาวเนาะอยู่น้ำทรายอย่างสินะคะ จ้าขอบคุณที่รับชมนะคะพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะอ๋ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อขอบคุณค่ะ